ผ่านพ้นสัปดาห์แรกซึ่งเป็นสัปดาห์แห่งการเรียนรู้ของสามเณรปลูกปัญญาธรรมเข้าสู่สัปดาห์ที่2ของการบรรพชาภายใต้ร่มกาสาวพัก นอกจากที่คุณผู้ชมจะได้เห็นกิจวัตรอันงดงามและความพยายามหมั่นฝึกฝนศึกษาพระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของสามเณรทั้ง9รูปแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบอย่างให้ผู้ชมและเยาวชนได้สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติก็คือความภาคเพียรที่ตั้งมั่นเพื่อบรรลุผลสำเร็จดังที่ได้ให้คำมั่นก่อนบรรพชาที่จะเรียนรู้รสพระธรรมให้มากที่สุดในอีก3สัปดาห์ข้างหน้าครับ เด็กชายทั้ง9คนต่างก้าวเข้ามาในธรรมสถานแห่งนี้ด้วยความตั้งใจอย่างมุ่งมั่นที่จะเป็นศาสนทายาทที่ดีของพระพุทธศาสนา
อัญชลี วันทาสวยๆลูกน้อมน้อมศีรษะลงสวยๆวันทา อภิวาทกราบลงไปให้สวยๆครับมืออย่าแยก
เป็นธรรมที่ควรกล่าว ไม่ค่อยคิดถึงบ้านครับคิดถึงแม่ครับครับก็รู้สึกเหงาๆนิดหน่อยครับเมื่อคืนได้หลับตอนเที่ยงคืนครับเพราะว่ามีคนกลนครับดังมากเลยครับวันนี้ตื่นตี 4ครับทรมานมากตื่นมาแปรงฟันน้ำตาไหลพรากเลยง่วงนอนมาก
เราจะไปแกล้งเพื่อนคือเอิร์ธครับที่นอนอยู่บุ๊คครับอยู่ดีเขาก็กลมาแล้วเขาลุกมาไอเสร็จเขาหยิบหมอนไปปาใส่เอิร์ธครับพวกผมก็จะวิ่งไปเอาคืนหมอนมาเขาก็ตะโกนเอายูทำอะไรอะยูเนี่ยครับเล่นกันเมื่อวานหนุกมากครับมันไม่ชินเหมือนบ้านตัวเองครับเพราะอย่างแรกเราก็มานอนแค่วันเดียวก็ลำบากครับตื่นตี 4อดกินข้าวครับกินข้าวแค่2 มื้อมันไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ครับ
การเตรียมตัวก่อนเข้าพิธีบรรพชานั้น เด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีและการฝึกปฏิบัติในสิ่งที่สามเณรพึงกระทำรวมทั้งการฝึกท่องบทขอบรรพชาและการท่องรับศีล10ครับ
กายเยนะวาจายาวาเจตสาวา
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว
วันแรกเนี่ย น้องนาคก็ทำตามสบายนะครับเสร็จแล้วพระอาจารย์ก็ค่อยๆที่จะบอกทีละนิดทีละนิดว่า เป็นยังไงอันนี้ถูกนะอันนี้ผิดนะ
การบรรพชาเริ่มต้นด้วยความอิ่มเอมใจของพ่อแม่ผู้ปกครองในพิธีขอขมา ปลื้มปิติด้วยพิธีขลิบและปลงผม ตื้นตันใจด้วยพิธีบรรพชาที่เด็กชายทั้ง9คนจะเป็นสามเณรอย่างเต็มตัว
การขอขมานี้ถือว่าเป็นกิจกรรมเพื่อจะให้ลูกชายก่อนที่จะเข้าวัดประพฤติพรหมจรรย์เพื่อกราบขอขมาขออโหสิกรรมกับคุณพ่อคุณแม่
ครับ ที่ได้เคยทำไว้ในอดีต
ถูกต้อง
ครับ
ไม่ว่าจะล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาหรือด้วยใจก็ตาม
ครับ เดี๋ยวท่านรองเจ้าว่าตอนนี้จะจัดการทรงผมกับน้องๆคนสุดท้ายก่อน 9 คน 9 รูปวันนี้นะฮะ
9 รูป ใน
ใน
31 วันเต็มนะคะ ซึ่งนับจากวันนี้ไปก็คือ 29 วัน
29
2 วันแรกหลังจากพิธีบรรพชาเป็นสามเณรกิจวัตรสำคัญที่จะต้องปฏิบัติก็คือการออกรับบิณฑบาตครับ แต่ดูเหมือนว่าอากาศและฟ้าฝนจะไม่เป็นใจเลยทำให้สามเณรทั้ง9ไม่ได้ออกบิณฑบาตอย่างที่ตั้งใจไว้ ตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาญาติโยมต่างให้ความสนใจและร่วมกันใส่บาตรกับสามเณรน้อยของเราอย่างเนืองแน่นทุกวันเลยล่ะครับ
อ๋อ ก็คือดูจากรายการทีวีอะนะคะ รายการของทรูอะค่ะ แล้วก็ดูแล้วก็ ศรัทธาในสามเณร แล้วก็ท่านพระอาจารย์นะคะ ก็เลยว่า เลยอยากจะมาร่วมทำบุญด้วยค่ะ ดูแล้วก็ รู้สึกว่า มีความสุขอะนะคะ พูดถึง แล้วก็ ดีใจกับ พวก คุณพ่อคุณแม่ของพวกเณรทั้งหลายค่ะ แล้วก็พวกญาติๆค่ะ รายการทรูเนี่ยเหรอฮะ อ๋อดีมากเลยค่ะพูดถึงนะคะ ก็ทำให้คนได้แบบว่าได้สนใจแล้วก็ได้ดูแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างได้ธรรมะทั้งจาก สามเณรทุกรูปแล้วก็พวก ท่านวิทยากรนะคะแล้วก็ท่านพระอาจารย์ทั้งหลายค่ะ
ก็ดูทางเน็ตที่บ้านนะคะ แล้วก็เห็นมีญาติโยมเป็นญาติของสามเณรมากันเยอะแล้วเราก็ยังไม่ได้มาสักที คิดว่าเขาคงใจไม่ดี ไม่มีญาติโยมมาเลยก็เลยชวนคุณปู่เขาให้คุณปู่บอกว่ามาให้เขาเห็นหน้าหน่อยนึงเพราะว่าเขาอาจจะใจเสียก็ได้ไม่เห็นใครมาเลย ก็วันนั้นพระอาจารย์ถามว่า โตขึ้นนะเราอยากจะ ทำอะไรให้สำเร็จในชีวิตอะไรคนอื่นเขาก็ตอบว่า เรื่องอะไรอ่ะโตขึ้นจะเรียนหนังสือให้เก่งจะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ตัวเขาไม่มีพ่อแม่เขาก็จะนึกถึงปู่ย่าตายายเขาบอกว่า เขาว่าอยากจะ ดูแลปู่เนี่ย ไปจนตลอดชีวิตเพราะว่าเห็นปู่ไม่สบายอะฮะ
ตอนฉันเพลน่ะเหรอครับ ฉัน ข้าวเหนียว1ถุง ไก่3ชิ้น และก็ ยังไม่ใช่และครับยัง หมูสะเต๊ะอีก3ไม้ แล้วก็น้ำเต้าหู้ครับ จุแล้วครับ
อาหารเพลวันนี้นะโยม ก็รสชาติ แบบมันไม่เยอะ อาหารไม่เยอะเหมือนที่บ้านนะโยม ที่บ้านจะเยอะกว่านี้ ข้อเสียก็คือ ต้องกำหนด ไม่ต้องกำหนดเวลาฉันนะครับ ถ้าเกิดไม่กำหนดนี่ดีมากเลยนะ เณรภูมิใจเลย แต่นี่ก็ต้องเป็นตามธรรมชาติ ตามความคิดเห็นของ พระ อาจารย์นะครับ ว่าจะจัดเวลาขนาดไหน แต่ไม่เป็นไร ฉันเพื่ออยู่
บาตรถือว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสมณเพศ ดังนั้นสามเณรจึงต้องดูแลบาตรให้ดีที่สุด
น้องอะไรอ่ะ ร้องเพราะว่า คุณใส่ฟองมากไปครับ ไม่ผ่าน
ดูแลบาตรให้สะอาด ก็ต้องดูแลจีวรให้สะอาดด้วยเช่นกันครับ สามเณรทุกรูปต้องรู้จักและซักจีวรด้วยตนเอง ถึงแม้บางรูปจะไม่เคยทำมาก่อนก็ตาม กิจกรรมการเรียนรู้ตลอดสัปดาห์นั้น สามเณรจะต้องฝึกปฏิบัติทั้งการดูแลตัวเอง ดูแลผู้อื่น รวมถึงการเรียนรู้ธรรมะ อันเป็นแก่นทางพระพุทธศาสนา ที่จะทำให้สามเณรน้อยนั้นเป็นคนดีต่อไปครับ
มีเคยก่อนมาบวชมีไหมครับ น้องเอิร์ธครับ ไม่มีใครเข้าใจในโลก ไม่มีใครเข้าใจเราเลยครับ
ไม่มีใครเข้าใจครับ
ไม่มีใครเข้าใจเลย ไม่มีใครรักเลย
ทำไม
ไม่ต้องสึกแล้วลูกอยู่ที่วัดเลยนะ ไม่ต้องกลับบ้านแล้วลูก
ไม่มีใครเข้าใจในโลกก็คือ
ทำมือเป็นดอกบัวตูมเฉียง 45 องศา ที่สำคัญไม่เป็นช้างประสานงา นี่ช้างประสานงา หนักกว่านั้นไม่เป็น เนี่ย อันปึ๊บอันนี้ไม่เอาเลยนะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย บาปแรง ดวงอาทิตย์ก็เริ่มคล้อยต่ำลง ด้วยความที่ธรรมชาติเมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลง ดอกบัวก็บาน ดอกบัวก็บาน บานไปสักพักดอกบัวก็หุบ
Today I thought we would maybe start with ABC.
You ABC, I can.
Can you do it?
I learned this in a nursery.
Oh, please stand up. Although a warrior
Although a warrior
may conquer
may conquer
1,000 men,
1,000 men,
1,000 times
1,000
in battle,
in battle,
greater
greater
is the warrior
is the warrior
that conquers
that conquers
himself.
Himself.
Ooh, good.
Oh.
ให้ตัดนิ้ว
โอ้สงบเสงี่ยมเลยลูก
ตัดนิ้ว100 นิ้วจะเป็นอมตะ
ครับ
พอเขาไปตัดตกลงก็ไม่เป็นอมตะ
คนส่วนมากเนี่ยมองเห็นแต่จุดเสียของคนอื่น